อยากให้มันได้กลิ่นเรื่องกลิ่นน่าจะได้ เส้นที่ชุ่มฉ่ำน้ำ ตุ้ยนุ้ยคุ้ยมาลองครับวันนี้เราจะมาลองกินซีฟู้ดแบบจุใจกันครับพอดีทางร้าน Fusion Klong หกนะครับเขาส่ง Set Promotion ที่ช่วงนี้เขากำลังขายกันอยู่นะครับวันนี้เราไปลุยกันดีกว่าว่าจะเป็นยังไง มาเรามาเริ่มกันที่กุ้งถาดทะเล ดูหน้าตาแล้วน่าจะเป็นแบบว่าพวกกุ้งถังที่เขาเคยฮิตกันสมัยก่อนที่ผัดมากับพวกซอส feel อารมณ์แบบน้ำพริกเผาอะ มา นี่นะฮะหอยแมลงภู่ อืม หอมมากหอยแบบว่าลวกมาดีอะไม่รู้หรือผัดหรือลวกหรืออะไรทุกอย่างไม่สุกมากน้ำเขาจะออกแบบว่าหวานหวาน น้องหมึกนะ อืมดี ปลาหมึกก็เด้งกำลังดีไม่เหนียว อืมกินร้อนๆโคตรฟินมาลองที่พระเอกของเรานะกุ้งตรงนี้เราก็มีไข่มาด้วยอันนี้แบบบอกตรงว่าไม่เคยกินกุ้งแบบมีไข่อย่างนี้ปกติเจอแล้วเลี่ยงตลอดเพราะกินไม่เป็นขอลอง อืมไข่มันเล็กละเอียดยิบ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 ชิมจุ้ง มาชิมหัวกุ้งอันนี้ส่วนโปรดของโปรดเลย อืม ปกติกุ้งก็หอมอยู่แล้วเจอแบบว่าพวก feel น้ำพริกเผากับพวกซอสเขาไปอะ หอมหวานหอมหวาน ขึ้นจมูกปกติเจอข้าวโพดเจอพวกนี้ข้ามตลอด อืม อืม ความพริกมันอยู่ตรงนี้ว่ะร้านนี้ข้าวโพดดีมากมาตอนที่หอยนางรมตัวเป้งไม่รู้ร้านอื่นอะไรยังไงนะเพราะว่าเราก็ไม่ค่อยได้ไปกินซีฟู้ดอ่ะอันนี้ก็ถือว่าถ้าเป็นเราเองเราถือว่าคุ้มราคาอยู่นะได้ปริมาณเยอะอยู่ตัวนี้ตัวทีเด็ดเลยทำให้แบบว่า มันหวานหอมเจียวนิดหน่อยพริกเผาหอมหอม หวานหวานตัวพวกนี้ก็คือเป็นตัวเสริมหวานให้หอยหมดเลยจริงๆหอยมันก็มีรสของมันธรรมชาติของมันอยู่แล้วแหละชอบกินรสจัดก็ใส่ไปเลยจ้า หอยนางรม อืมน้ำจิ้มดีมีใจแบบครึ่งอืมหอมหวานมากหอยแบบเนื้อแบบอวบๆแน่นๆ หวานหวานใส่ไปเลยเยอะๆนี่แหละความหวานหอม ซีฟู้ดสักช้อนหนึ่งกำลังเด็ด มา หวานเจี๊ยบ อันนี้ดีว่ะน้ำจิ้มซีฟู้ดเขารสชาติดีมากแบบว่าเปรี้ยวนำแล้วก็มีเผ็ดตามแบบว่าเผ็ดผัดตามหนักๆเลยแล้วก็ตามด้วยความหอมหวานของไอตัวน้ำพริกเผาแล้วก็ความกรุบกรอบจากตัวหอมเจียวอันนี้ครบเลยชอบ สายหอยต้องโดน มาต่อกันที่เมนูยำซีฟู้ดนะครับ เมนูนี้อยู่ที่ราคา หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท มาดูปริมาณกัน นี่ ใช้ได้นะ หนึ่งร้อยห้าสิบ ของเยอะอยู่ หอยแมงภู่ กุ้ง ปลาหมึก ตัวเบ้อเริ่ม ไข่ เส้น มาลุย มาลุยคลุกก่อนนะ อันนี้ก็ต้องบอกตรงว่า ความอร่อยมันน่าจะ drop ลงมาบ้าง เพราะว่าเราทิ้งไว้นานนะ เส้นที่ชุ่มฉ่ำน้ำ โว้ ตุย อืม อืม น้ำราดนี้จะออกหวานๆกว่า มาดูน้องหมึกกันดีกว่า น่าจะเป็นพระเอกของจานนี้ได้เลย ตัวใหญ่มาก นี่ ชิม วางหัวไว้ก่อน หัวน่ากลัว อืม ขออนุญาตเป็นมือเลยแล้วกันนะ อืม หมึกเด้งมาก อืม มาดูที่น้องกุ้งกันบ้าง กินแม่งทั้งเปลือกได้เลยนะ กุ้งแบบนี้แบบเวลาเราดูซีรีส์เกาหลีเขากินกันทั้งเปลือก น่าจะบาง อืม อืม ขออีกสักตัว อืม อืม หอยดูแล้วใหญ่กว่า เซตเมื่อกี้ กินพร้อมเส้นไปเลย นู้มีแขกรับเชิญ อืม อืม มา ต่อมาเป็นไข่ต้ม ก็จริงๆไม่เคยกินยำกับไข่ต้มเหมือนกันนะ เขามาเอามาให้ก็ต้องลอง อืม รสชาติโดยรวมก็ไม่ได้จัดจ้านมาก คนไม่กินเผ็ดก็สามารถกินได้นะครับ ออกโดยรวมเปรี้ยวๆหวานๆกินง่าย ไป กุ้งเผา หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทต่อ สิบ ตัว นี่เราสั่งประมาณ สาม เซตก็ประมาณ สามสิบ ตัว ซึ่งเห็นช่องอื่นๆเขาจะรีวิวกันเป็นแบบกุ้งไซส์ใหญ่ๆตัวเท่านี้นะฮะ เราก็ตามมีตามเกิด <laughs> เดี๋ยวเราจะขออุ่นเขาหน่อยนะครับ เพราะว่าเราทิ้งกันไว้นานแล้ว เดี๋ยวก็จะใช้ของเล่นที่เรามีนะ ไปลุยกัน จริงๆคิดว่ามันก็ไม่ได้ช่วยให้มันร้อนขึ้นหรอก แต่เราแบบว่าอยากเล่น อยากให้มันได้กลิ่น เรื่องกลิ่นน่าจะได้หอมๆ
อุ่นตรงมันอะได้อยู่
เออ อู้ รู้สึกสนุก ลองลุยกันดีกว่า กุ้ง สามสิบ ตัวจะรอดหรือไม่ ตรงกลางเลยแล้วกันนะฮะ นี่ จะเป็นกุ้งแบบ ไซส์แบบน้องอ่ะ ไซส์แบบนิ้วนิ้วก้อย อ่า แต่ปริมาณเขาได้อยู่นะ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาท สิบ ตัว คำหนึ่งก็ขอจัดเต็มๆ ผ่ามาให้อย่างนี้ถือว่าช่วยให้มันแกะง่ายขึ้นอยู่นะ ไม่ต้องมาคอยลอกเปลือก เราแค่ดึงเนื้อออกมาง่ายๆอย่างนี้เลย คำแรกลองชิม น้ำจิ้มซีฟู้ดเขาใช้ได้อยู่แล้วด้วยนะ เราคิดว่าน่าจะเหมาะ อืม อืม ดีมาก เรามาหัว น้ำจิ้มดีอ่ะ อืม หอมสัตว์ <laughs> หัวกุ้งนี่แบบว่าวันนี้แบบว่ากินกันเยอะจุใจอ่ะ ไม่รู้กินเสร็จต้องหาหมอป่ะ <laughs> ลองกินทางนี้บ้าง แยกทางนะ ว้าว อืม อืม จุใจ มันกุ้งที่ร้านเขาจะมีสองแบบ ก็จะเป็นแบบว่าส่วนมันที่เราเห็นอย่างเงี้ยเหลืองๆ กับแบบมันแบบแข็งๆนี่เขาแบบพวกเรียก กุ้งมันแก้วอ่ะ มันจะเป็นแบบสไตล์แบบกรึบดึบๆ ดึบๆ เหมือนพวกไข่แดงอ่ะ แต่ส่วนตัวจริงๆอ่ะเราชอบแบบว่ามันๆเหลวๆมากกว่า มันได้ความหอมความครีม อืมแต่อันนี้มันไม่มีดีว่ะ มันมันหนึบๆ ก็เลย feel แล้วแต่คนชอบ พอโดนไฟแม่งหอมมาก แล้วก็เขาส่งผักกับชุดแบบว่าเหมือนเซตเมี่ยงอ่ะไว้ให้เราลองกินกับกุ้งด้วย นี่ สายผักสายอะไรอย่างนี้น่าจะลองนะ ห่อผักกินแล้วกัน ลองดู ไม่เคยกินนะ บอกเลย แล้วก็ไม่รู้ด้วยว่าเขาให้กินกับกุ้งป่ะ <laughs> อุ้ยผักสวย นี่ผักกาดหอมนะฮะ เขาให้กุ้งไซส์นี้มาเพื่อให้เออ กินกับผักได้พอดีคำหรือเปล่าเนี่ยดูดิ มันพอดีเลยเห็นปะนี่ ผักชีโอ้มีแต่ผักหอมๆ ขอลองแบบว่า ยังไม่ใส่เส้นก่อนแล้วกันนะ เมี่ยงปลาเมี่ยงกุ้ง อืม อืม เฮ้ยดีว่ะ ไม่เคยกินสไตล์นี้ work เลย นี่ เด็ด ว้าว อืม คนชอบผัก น่าจะชอบ อืม อืมมีแต่ผักหอมๆ อืม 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 ก็สรุปโดยรวมนะครับกับราคาหนึ่งร้อยเก้าสิบตัวของเขาก็ถึงมันจะเป็นไซส์เล็กหรืออะไรยังไงแต่มันได้ปริมาณมาน่าน้ำหนักอันนี้เราไม่รู้เหมือนกันเราก็ความพึงพอใจของแต่ละคนด้วยนะโดยรวมกุ้งย่างออกมาเนื้อแบบว่าไม่สุกมากไปไม่แห้งไม่เละแต่มีบางตัวก็จะแบบว่ายุ่ยๆหน่อยแต่ก็ถือว่าโอเคแบบเนื้อยังเด้งอยู่แล้วก็มันที่หัวได้มาแบบเยิ้มๆหอมๆเลยใช้ได้เลยแต่ละร้านอ่ะจะต้องมีเอกลักษณ์อยู่ที่น้ำจิ้มซีฟู้ดถูกไหมร้านนี้มันจะเป็นแบบดูหน้าตาเหมือนน้ำจิ้มซีฟู้ดจะใสๆแต่ออกเปรี้ยวๆหวานๆเผ็ดๆกลิ่นดีใช้ได้ถือว่าโดยรวมชอบมากมาเดี๋ยวมาลุยต่อยกสองว่าสามสิบตัวจะหมดจริงไหม ทำเป็นเล่นไป ตรงหัวดูดีนะมันจะมี ไอ้ถุงดำๆอ่ะต้องแกะออกก่อน ไม่รู้อันตรายอะไรไงไหมแต่หน้าตามันไม่น่ากินแหละ เนื้อแล้วต่อด้วยหัวนี่แบบเจ็ด เนี่ยจังหวะสเต็ปการแกะกุ้งง่ายมาก กระดกดึง จิ้มแดก รู้สเต็ปแล้ว เอาลงถ้วยก่อน น้ำจิ้มจะพอไหมเนาะ คนกินน้ำจิ้มหนัก มาเดี๋ยวอุ่นมันเพิ่มอีกนิดดีกว่าอยู่ชั้นล่าง ยังไม่โดนไฟ ดูทรงแล้วน้ำจิ้มจะไม่พอ
เจ็ดไปทำอย่างนั้นใครจะพอ
เป็นคนกินน้ำจิ้มเยอะอะ
ยกขึ้นมากินเลย ลองฝาก
ใส่มันเข้าไปด้วยโคตรดี
ทีหลังสั่งเผื่อตากล้องด้วย
ลืมเนาะ โหมันอันนี้โคตรดี มันอันนี้โคตรดี เยิ้มๆเงี้ยก็ชอบเลย โอ้ยติดปลายเนื้อนิดนึง กุ้งพร้อมมัน ดี ตอนนี้เหลือประมาณสี่ตัวนะฮะดูทรงแล้ววันนี้น่าจะรอดนะฮะ <laughs> อยากกิน ตัวสุดท้ายแล้วเหรอ ตอนแรกคิดไว้ว่าจะกินไม่หมดนะเออเว้ยไปไปมาได้แต่หัวไม่หมดนะหัวกินหมดนี่ต้องอาจจะต้องไปหาหมอ <laughs> สถิติครั้งแรกนะครับของตัวเอง กุ้งแม่น้ำตัวเล็กสามสิบตัว ก็เยอะอยู่นะรวมเป็นปริมาณแล้วอะ ครั้งสุดท้ายขอช่ำๆ จบสามสิบตัว จบไปกับกุ้งสามสิบตัวครับถึงจะเป็นกุ้งตัวเล็กก็เถอะถือว่าเรากินไปสามสิบตัว <laughs> ฝากไว้ด้วยนะครับกับตุ้ยนุ้ยตะลุยแดกครับทั้ง Facebook YouTube และ YouTube Channel ของ รับซ่าโปรดักชั่นนะครับก็จะมีหลายช่องทางให้ติดตามยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยครับคลิปต่อไปจะเป็นอะไรจะลองอะไรยังไงก็ไปดูกัน